ใครเคยเจอปัญหาเหล่านี้บ้างไหมคะ บางทีลูกขโมยของ บางทีลูกเล่นแต่โทรศัพท์ บางทีลูกไม่ตั้งใจเรียน หรือบางทีทะเลาะกันทั้งวันเลย ใครเคยเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ลองมาดูนะคะ นุชมี สิบ ข้อคิดดีๆนะคะ ที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟัง ลองฟังดูนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ มีผู้ใหญ่ที่นุชนับถือนะคะ เขาแชร์ข้อคิดดีๆในการเลี้ยงลูกให้นุชฟัง นุชก็เลยคิดว่าถ้านุชแชร์สิ่งเหล่านี้ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ยังมีลูกเล็กๆอยู่ก็น่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกสาวคนโตนุชก็ยี่สิบเอ็ดละ คนเล็กก็สิบแปดแล้วนะคะ นุชเลี้ยงลูกมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วก็เลยคิดว่ามี สิบ ข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ ลองมาฟังกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะก็คือผู้ใหญ่ท่านนี้เขาแชร์ให้นุชฟังว่า คือเขาอะเป็นคนที่มีลูกสามคนและลูกเขาเนี่ยก็ไปช่วยเขาขายอาหารที่วัดไทยทุกอาทิตย์เลย แล้วลูกเขาเป็นเด็กดีมากๆเลยนะคะ คือแบบเคารพผู้ใหญ่แล้วก็ช่วยงานแม่ทุกอย่างเลย เขาเลยแชร์ให้นุชฟังว่า คือตั้งแต่เล็กเลยนะคะ เขาไม่เคยบังคับลูกให้ลูกมาช่วยทำนู่นทำนี่ให้นะคะ แต่เขาจะใช้วิธีในการขอความช่วยเหลือจากลูกค่ะ ซึ่งบางครั้งเขาก็บอกว่าเขาอาจจะต้องแกล้งทำเป็น เออวันนี้แม่เหนื่อยจังเลย แม่อยากให้ลูกช่วยทำนี้หน่อยได้ไหม ทำนู่นหน่อยได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วลูกเขาก็เหมือนกับว่าอยากจะช่วยแม่เต็มใจที่จะช่วยนะคะ เหมือนเขาไม่ได้โดนบังคับ แต่เขาเต็มใจที่จะทำแบบนั้นตั้งแต่เด็กนะคะ ก็เลยทำให้เขาช่วยแม่ทำอาหาร ทำงานทุกอย่างตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ข้อสองนะคะ ก็คือการชมลูกเราเนี่ยนะคะ ให้คนอื่นฟังต่อหน้าลูกเลยนะคะ ก็คือหาข้อดีของลูกนะคะ แล้วก็ชมเขาด้วยความจริงใจให้คนอื่นฟังให้เขาได้ยินนะคะ วิธีนี้ก็คือนุชแบบเป็นประสบการณ์ที่นุชประสบมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ก็คือแม่เนี่ยจำ คือนุชจำได้สนิทเลยว่าแม่เนี่ยชมเราต่อต่อหน้าเพื่อนบ้านนะคะว่าเนี่ยลูกสาวเนี่ยเป็นเด็กดีมากเลยตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่เคยพูดคำหยาบเลย อะไรประมาณนี้นะคะ นุชก็จำฝังใจมาเลยนะคะว่านุชเป็นเด็กที่ดีเด็กเรียบร้อยไม่พูดคำหยาบ และนุชก็ไม่พูดคำหยาบเลยจริงๆนะคะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่ว่าเพื่อนสนิทหรือว่าใครๆรอบข้างจะพูดนะคะ แต่นุชไม่ได้ว่าว่าคำหยาบมันจะผิดนะคะ คือนุชก็เคยชินแล้วนุชก็พูดกับเพื่อนปกติพูดเพื่อนเขาก็จะพูดกับนุชปกติมากเลยค่ะ แต่อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่นุชจำได้ฝังใจแล้วนุชก็เอามาสอนลูกแล้วก็ชมลูกต่อหน้าคนอื่นนะคะ ข้อสามนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองเลยนะคะ ก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งนุชจำได้เลยอะที่ เราตื่นสายประจำเลย แล้วเราก็ทำให้เราต้องมาเร่งลูกปลุกลูกไปโรงเรียน แล้วก็เร่งเร่งเร่งทำให้ตอนเช้าของลูกเนี่ยมันไม่แจ่มใส เพราะเขาก็จะหงุดหงิด ว่าทำไมเขาต้องรีบทำนู่นทำนี่ แล้วก็มีเวลาช่วงเช้าไม่ดี แล้วก็หลายวันที่เขาจะต้องเสียน้ำตานะคะ นุชก็เลยเริ่มคิดได้ แล้วก็เคยได้ยิน audio book นะคะ เขาก็พูดประมาณว่าช่วงเช้าของลูกเนี่ยเป็นสิ่งอะไรที่สำคัญมาก เราต้องทำช่วงเช้าของเขาให้แจ่มใสนะคะเราไม่ควรที่จะแบบไปเร่งเร่งเขาหรืออะไรแบบนี้นะคะ เราควรที่จะ เปิดเพลงที่เขาชอบ หรือทำอาหารที่เขาอยากจะกิน หรืออะไรก็ตามที่ทำให้ช่วงเช้าของเขาดูแบบ happy แล้วก็เขาจะได้ไปโรงเรียนอย่างมีความสุข แล้ววันนั้นของเขาก็จะ happy ทั้งวันนะคะ นุชว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เราต้องปรับที่ตัวเองก่อน ข้อสี่นะคะ ก็คือเราควรจะสอนลูกเรื่องศีลห้านะคะ ไม่ว่าลูกจะเข้าใจหรือยังไม่เข้าใจก็ตาม นุชสอนลูกตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ สามสี่ ขวบนุชก็สอนเรื่องศีลห้าแล้วนะคะ แล้วลูกเขาก็เห็นเราช่วงแบบเข้าพรรษาเราไปถือศีลแปดถืออะไรอย่างเงี้ย นุชก็จะอธิบายให้เขาฟังนะคะ แล้วก็อย่างน้อยให้เขารู้ศีลห้านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สิ่งไหนที่เราไม่ควรเบียดเบียนคนอื่น แล้วก็ไม่ควรเบียดเบียนสัตว์นะคะ อย่างน้อยนุชให้เขารู้ห้า ห้าสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะคะ ลูกสาวนุชสองคนนะคะ เกิดและโตที่อเมริกา เขาก็จะไม่ค่อยเข้าใจพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเท่าไหร่นะคะ นุชก็จะสอนเท่าที่นุชสอนได้ คือคิดอะไรได้นุชก็สอนเลย จะไม่รอว่าเขาต้องโตก่อนแล้วค่อยสอนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ มีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่ลูกสาวนุชก็เคยทำผิดพลาดไปเหมือนกัน เขาขโมยของเพื่อนค่ะ นุชคิดว่าพ่อแม่ทุกคนก็คงกลุ้มใจและไม่รู้ว่าจะสอนลูกยังไงนะคะ ส่วนวิธีของนุชเนี่ย นุชสอนลูกโดยการที่นุชบอกเขาไปว่าแม่ว่าแม่ก็ทำบุญมาเยอะแล้วแม่ก็รักษาศีลพอสมควร ถึงแม้จะไม่ perfect แต่แม่ก็ว่าแม่อาจจะอยู่เลเวลนี้ แต่ถ้าหนูทำผิดแล้วก็ผิดศีลเยอะๆ หนูก็จะอยู่เลเวลนี้ แล้วถ้าหนูรักแม่เนี่ย ถ้าเราตายจากกันไปเนี่ย แม่จะมารอหนูอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าหนูทำบาปเยอะ ผิดศีลเยอะ หนูจะอยู่ตรงเนี้ย หนูจะไม่มีทางมาเจอกับแม่บนนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหนูรักแม่อยากเจอกับแม่อีก เกิดมาแล้วเจอกันอีก เป็นครอบครัวเดียวกันอีก หนูก็จะต้องทำความดีให้เราอยู่เลเวลเดียวกันให้ได้ แม่ก็จะรักษาความดีของแม่ไว้ เพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากที่นุชเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังนะคะ เขาก็เงียบกันไป แล้วเขาก็มองหน้ากัน แล้วเขาก็น้ำตาคลอๆนะคะ แต่ว่าเชื่อไหมคะ หลังจากนั้นเขาไม่เคย ทำแบบนั้นอีกเลย ไม่เคยขโมยของ แล้วแถมยังเป็นคนที่ มีระเบียบวินัยต้องตรงกับระเบียบที่คุณครูตั้งไว้หรือที่กฎหมายตั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนเป๊ะมากกว่ากว่านุชแล้วอะค่ะตอนเนี้ยคืออย่างเหตุการณ์หลายๆอย่างแบบเนี้ยมันก็ทำให้ เราสอนลูกแล้วลูกเขาก็ได้ซึมซับเรียนรู้ไปทีละเล็กทีละน้อยนุชว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เขา จำได้ตั้งแต่เด็กนะคะฝึกเขาไว้ตั้งแต่เด็กๆก็จะดีค่ะ เอาจริงๆนะคะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่นุชจำได้แม่นเลยก็คือมีอยู่วันหนึ่งคือนุชกับเด็กๆกำลังจะเที่ยวสวนสัตว์แล้วพอเปิดประตูออกมาคนเล็กก็เหยียบมด ดูเหมือนจะตั้งใจเหยียบด้วยนะคะนุชก็เลยเรียกทั้งสองคนเข้าไปในบ้านก่อนแล้วนุชก็ถามว่านี่เกลตั้งใจเหยียบมดไหมเขาก็เงียบแล้วเขาก็ไม่ตอบนุชก็เลยถามเขาว่าถ้ามดที่เกลเหยียบตายเมื่อกี้มันเป็นแม่ของตัวเล็กๆที่เดินเรียงตามกันมาเนี่ย เกลคิดดูว่าลูกเขาจะรู้สึกยังไงจะกำลังจะไปเที่ยวกันเลยแล้วอยู่ดีๆไปเหยียบแม่เขาตายแล้วลูกเขาก็กระจัดกระจายแบบนั้นเขาก็เริ่มน้ำตาคลอๆแล้วนะคะนุชก็เลยสอนเขาไปว่า ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆเขาก็รักชีวิตของเขาเราไม่ควรเบียดเบียนชีวิตของใครแม่อยากให้ลูกจำตรงนี้เอาไว้นะ เอาจริงๆนะคะตั้งแต่ตอนนั้นนุชก็ยังไม่เคยเห็นเด็กๆฆ่าสัตว์เลยแมลงตัวเล็กตัวน้อย กับพวกยุงอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ฆ่าด้วยเขาเขากลัวด้วยซ้ำแล้วเวลามียุงหลงเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะแบบนุชก็จะบอกเด็กๆว่าเดี๋ยวสองอาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวเขาก็หมดอายุขัยไปเองเราก็ปิดห้องนอนห้องอะไรของเราให้ดีอย่าให้เขาเข้าไปแล้วกันหรือไม่ก็จะมีแก้วใสๆนะคะแล้วก็กระดาษรองแก้วครอบแล้วก็ไปปล่อยข้างในคุณสาก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ นุชว่ามันก็ทำสอนให้เขามีเมตตาไปในตัวนะคะอะไรที่เราสอนเขาได้เราจำได้เรารู้ตอนนั้นเราก็สอนเขาไปเลยนะคะ ข้อห้านะคะนุชจะฝึกให้เด็กๆนั่งสมาธิตั้งแต่เด็กนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆหรือแค่ไม่กี่นาทีแต่อย่างน้อยให้เขาแบบกำหนดลมหายใจอยู่กับลมหายใจให้เขารู้ว่าการนั่งสมาธิเป็นยังไงนะคะให้ฝึกตั้งแต่เด็กเพราะถ้าโตมาเป็นวัยรุ่นแบบนี้แล้วจะฝึกยากนะคะอาจจะบอกยากนิดนึงแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ให้เขาฟังเทปธรรมะบ้างเพราะว่านุชไม่รู้แบบเด็กเกิดที่อเมริกานะคะก็ไม่รู้ว่าจะสอนเขาเรื่องธรรมะยังไงนุชก็ใช้วิธีการเปิดเทป เปิดซีดีธรรมะในรถนะคะแล้วการที่อยู่ดีๆจะให้เขามาฟังเลยเขาก็อาจจะยากอาจจะมีทริคนิดนึงให้เขาฟังเพลงก่อนแล้วพอถึงแม่เทิร์นพอถึงตาแม่เนี่ยแม่จะฟังธรรมะลูกก็ต้องฟังด้วยให้เขาซึมซับไปอะค่ะเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตามนุชว่า โอเคนะคะอย่างน้อยเขาก็ได้ฟังนุชว่าเขาเข้าใจด้วยค่ะ ข้อหกนะคะ นุชจะสอนให้พี่น้องรักกันนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก แล้วก็เป็นคำสอนที่นุชจำได้แม่นที่พ่อนุชสอนนะคะ พ่อนุชบอกว่า สิ่งที่พ่อจะเสียใจมากที่สุดก็คือพี่น้องไม่รักกัน พ่อเขาไม่อยากเห็นทะเลาะกันไม่คุยกันกับน้องหรืออะไรอย่างนี้นะคะ นุชก็เล่าเรื่องนี้ส่งต่อให้กับลูกทั้งสองคนของนุชนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยก็คือเด็กสองคนนี้แทบจะไม่ทะเลาะกันเลย ปีหนึ่งจะเห็นแบบงอนๆทะเลาะกันแค่ครั้งสองครั้งนอกนั้นนะคะ ไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกันเลยนั่งเล่นตุ๊กตากันแบบ น่ารักอะค่ะ นุชว่าสอนเขาตั้งแต่เด็กนะคะว่าพี่น้องเนี่ยสิ่งสำคัญมาก ขอให้รักกันนะคะ ข้อเจ็ดนะคะก็คือต้องฝึกให้เขากินอาหารที่เป็นประโยชน์ตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นผัก เป็นผลไม้ เป็นเนื้อสัตว์ที่มีประโยชน์นะคะ ให้เขาฝึกตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาจะเลือกกินแล้วนะคะ แล้วก็จะยากแล้ว อย่างลูกนุชทั้งสองคนเนี่ย ตอนนี้ อายุเท่านี้แล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ด กับ สิบแปด เนี่ย ไม่เคยกินอาหารทะเลกันเลย ไม่กินปลา ไม่กินกุ้ง ไม่กินอะไรพวกนี้เลย นุชไม่เข้าใจเหมือนกันว่านุชไปผิดพลาดตอนไหนทำให้เขาแบบ ไม่อยากกินนะคะ นุชก็เสียใจจนถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นผักเผือกอะไรทุกอย่างเนี่ยให้ลูกกินสอนให้ลูกกินตั้งแต่เด็กเลย นะคะ เชื่อนุช ข้อแปดนะคะ มาจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ ก็คือเรื่องอย่าห้ามลูกมากเกินไป แล้วก็อย่าเอาความคิดของเราเนี่ย ไปนำเสนอลูก คือจะพูดยังไงอะเหมือนกับว่า สมมุติว่าลูกลูกกำลังอยากจะแบบเลือกซื้อเสื้อผ้า เขาก็หยิบของเขามาแล้วอย่างเงี้ย แต่นุชดันไปแบบบอกว่า เออนี้ก็น่ารักดีแต่แม่ว่าอันเนี้ยที่แม่เลือกดูดีผ้าดีกว่านะ สีสวยกว่าเปล่า น่าจะใช้ได้บ่อยกว่าอะไรแบบเนี้ย แล้วทำให้เขาแบบหมดความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วเขาก็ด้วยความที่เขารักแม่ เขาก็จะตามใจแม่ แล้วเขาก็จะเลือกสิ่งที่แม่ชอบมากกว่า ซึ่งทุกวันนี้ทำให้เขาเป็นเด็กที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าเสนอแนะความคิดเห็นของตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่นุชทำผิดพลาดไปและอยากจะแชร์ให้ทุกคนรู้นะคะว่าควรที่จะส่งเสริมความคิดของเด็กนะคะ เขาทำให้เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาเลือกเนี่ยมันโอเคแล้ว แล้วมันโอเคจริงๆ ข้อเก้านะคะก็คือเป็นการที่ให้เขาเลือกเล่นกีฬาที่เขาอยากจะเล่นตั้งแต่เด็ก ต้องตั้งแต่เด็กเล็กๆจริงๆเลยนะคะ ให้เขาเลือกนะคะว่าเขาอยากจะเล่นกีฬาอะไร หรืออยากจะเล่นเครื่องดนตรีอะไรแบบนี้นะคะ ควรที่จะส่งเสริมเขาตั้งแต่เด็กเลย เพราะว่าถ้าเริ่มโตมาแล้วเขาจะแบบอายแล้วก็ไม่อยากที่จะเข้าไปเรียน เพราะว่าคนที่เรียนมีแต่เด็กๆเล็กๆนะคะ อันนี้หมายถึงที่อเมริกานะคะ มันจะเป็นแบบนั้น เสร็จแล้วอีกเรื่องนึงนะคะ ก็เรื่องจำกัดเรื่องการใช้โทรศัพท์ของลูกนะคะ เราต้อง เราต้อง บอกเขาเลยว่าเนี่ยไม่เกินกี่โมง สมมุติไม่เกินสองทุ่มเนี่ยยูต้องเอาโทรศัพท์มาใส่ในตะกร้ากันละ ทุกคนจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์แล้ว ต้องทำตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะว่ายิ่งโตมายิ่งบอกยิ่งไม่ได้เลยนะคะ เขาไม่ทำตามแล้วค่ะ มาถึงข้อสิบแล้วนะคะ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือทุกคืนนะคะที่นุชแล้วก็คุณสา จะต้องเข้าไป good night ลูกในทุกคืนตั้งแต่ลูกเกิดนะคะ จนกระทั่งโตถึงอายุเท่านี้เราจะต้อง good night กันทุกคืน ก็เข้าไปกอดเขา good night แล้วก็อวยพรเขาตอนกลางคืนทุกคืน และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ ก็คือ นุชจะถามเขาว่าวันนี้ลูก thankful for อะไร ลูกขอบคุณในสิ่งไหนมั่ง สามอย่างให้ลูกบอกมา อย่างเช่นเขาก็จะบอกว่าโอเค เอ่อ thankful for ที่ get healthy thankful for ที่วันนี้ครูชม thankful for ที่ วันนี้เล่นกับเพื่อนสนุกมาก อะไรก็ตามให้เขาคิดมา สาม ข้อนะคะ ก่อนนอนทุกวันฝึกให้เขา thankful for ในสิ่งที่ชีวิตเขามีนะคะ การที่เราฝึกให้เขา thankful for อย่างนี้ในทุกๆวันหรือบ่อยๆ อาจจะไม่ต้องทุกวันก็ได้แต่ให้เขาทำบ่อยๆนะคะ นุชว่ามันจะเป็นการฝึกให้เขามองหาแต่ในสิ่งที่ดีๆ คิดแต่ในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็รู้จักแบ่งปันคนอื่น เขาก็จะได้ยินนุชแบบตลกตลกขอบคุณนู่นขอบคุณนี่เยอะแยะมากมาย อย่างเช่นขับรถไปแล้วไม่ต้องติดไฟแดงมีไฟเขียวผ่านไปเลยนุชก็ thank thank you green อะไรอย่างเงี้ย thank you ไฟเขียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่แบบสมมติได้ที่จอดรถดีๆว่า thank you ที่เรามีที่จอดรถดีๆที่เรา lucky อะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยเราทำให้เขาเห็นด้วยก็ดีนะคะ ว่าเราก็ thankful for เหมือนกัน แล้วพอ เวลาเขาเจอเหตุการณ์ดีๆนุชก็จะถามเขาตรงนั้นเลยว่าวันนี้เกตกับเกล thankful for อะไรอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะตอบได้เลยว่า thankful for อันนี้อันนี้ มันเป็นอะไรที่ดีนะคะ ลองฝึกลูกดูนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ สิบ ข้อคิดดีๆที่นุชสรุปมาให้นะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับใครที่มีลูกเล็กๆนะคะ คือทั้งหลายทั้งปวงอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นประสบการณ์ตรงที่นุชเจอมานะคะ มันอาจจะ มีผิด ถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่นุชแค่อยากแชร์นะคะ เผื่อว่าคนอื่นจะเอาไปใช้แล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ คลิปนี้นุชฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บางทีเวลานุชคิดอะไรได้นุชก็จะพยายามจดจดไว้แล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ